ผีเจ้าที่ครับ มีแบบไหนบ้างครับพี่
ผีเจ้าที่มี2แบบนะครับ1คือเขาเรียกว่าผีดีคือเป็นวิญญาณที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษหรือวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เขาอยู่อาจจะเป็นเทวดาเหนือยอดหญ้าแบบนี้นะครับที่คอยดูแลปกปักรักษาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะอัญเชิญท่านมาตั้งไว้อยู่ที่ศาลพระภูมิหรือว่าศาลตายายแบบนี้ถือว่าโอเคเป็นผีที่มีคุณเป็นผีที่เราควรเคารพไหว้บูชาแล้วก็ขอพรได้นะครับผีอีกประเภทหนึ่งคือเขาเรียกว่าพวกสัมภเวสีอยู่ติดที่ไม่ยอมไปไหนไม่ยอมปล่อยวางนะครับอาฆาตมาตร้ายผีพวกนี้จะคอยวนเวียนอยู่ในแต่ละที่นะครับอยู่กับที่ของตัวเองเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ไปคือคนที่มีจิตผูกพันหรืออาฆาตพยาบาทกับสถานที่นั้นๆก็เลยไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นผีเจ้าที่มี2แบบผีดีเราไหว้บูชานะครับขอพรได้ส่วนผีไม่ดีเราก็ต้องทำบุญให้เขาบ่อยๆเขาจะได้ ออกไปจากที่ที่ของเราครับ